สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Melody in Game กับขนมโก๋สิจ้านะคะ คลิปนี้นะคะเรายังคงตามหาน้อง yoenhee กันต่อค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ขนมโกเอาน้อง yoenhee ของขนมโกนั้นหลบไปก่อนนะคะสมมุติว่าเราไม่เคยได้เจอกัน <laughs> โอเคคลิปนี้ขนมโกจะทำการเปิดรูบี้นะคะต่อไปฟาร์มนะแล้วก็สะสมรูบี้มาตอนนี้ได้ 3,000 แล้วค่ะก็เลยคิดว่าจะเปิดหมดทั้ง 3,000 เลยเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีการอัปเดต patch เนาะก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเรทจากนุ้งยอนฮีของเราเนี่ยเป็นตัวอื่นหรือเปล่านะ <laughs> safe safe ค่ะงั้นขอเปิดวันนี้เลยละกันรูบี้ทั้งหมดที่มี 3,000 รูบี้เนี่ยทุ่มเพื่อน้อง yoenhee คนเดียวเลยนะ <laughs> เอาอย่างนี้เลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ รู้สึกว่าขนมโกจะ ได้กล่องโคลอี้ระดับ S ด้วยนะนี่ไงตอนนี้ได้ระดับ A แล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มที่แพ็คแรกกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนคะ <laughs> ตื่นเต้นอะ <laughs> คือตอนนี้มันเรท 24 ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดตอนไหนก็ได้ค่ะเพื่อนมีค่าเท่ากันนะคะ แพ็คแรกของขนมโกนั้นได้การ์ดทองมา3ใบนะคะ <laughs> เคลียร์การ์ดดำก่อนเลยใบแรกนะคะ ไร้แสงค่ะ <laughs> อสุรา ลูลี่ แคตตี้ค่ะเรียบร้อยแพ็คแรกนะคะ เข็มหน่อยเข็มหน่อย <laughs> ถือว่าเป็นการประเดิมแพ็คประเดิมแพ็ค แพ็คที่2ค่ะ ใบนี้ คังแจนะ น็อกซ์โอย เอ้ยไปหลงค่ะ ต่อเราไม่ย่อท้อนะคะ <laughs> โอ้โหมันการันตี3ใบก็3ใบมาทุกแพ็คเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย ใบบนค่ะ ฟีนิกซ์ใบล่าง เรใบกลาง ไร้ซึ่งแสงนะคะ <laughs> โอเคต่อค่ะ3ใบเหมือนเดิมค่ะ ใบนี้ ไร้แสง เอ้ยแสงมาแล้วแสงมาแล้วโอ้โหเปล่งประกายออร่ามากโอ้ยไม่คิดว่าจะมีแสง ย้อนไม่ย้อนย้อนไม่ย้อนและ <laughs> อ๋อยอนนี่โอ้ยเป็นตัวที่ใฝ่ฝันตัวที่ตั้งใจว่าอยากจะได้มากๆค่ะอุ้ยเพื่อนๆค่ะคือไม่คิดว่า จะได้นะเอาจริงๆ แหมดวงที่ผ่านมาหลายๆแพ็คหลายๆการผสมนะคะโอเคเลยไปกันต่อค่ะใบกลางใบกลาง เอ้ยยังไม่มีแสงโอเคไม่เป็นไร ได้มาแล้วค่ะน้องยอนฮีเอาจริงๆนะสำหรับขนมโกคิดว่า 3,000 บีเราได้มายอนฮีเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยรู้สึกโอเคแล้วโอเคแล้ว <laughs> โอเคเราได้กล่องโคลอี้ระดับ S แล้วค่ะเพื่อนคะเก็บไว้ก่อนเข้าในซองจดหมายให้เราเรียบร้อยนะคะ4ใบค่ะเพื่อนใบนี้ไม่มีแสงเป็นไร ยัง ใบกลางเรียบร้อย <laughs> ต่อค่ะ รู้สึกตื่นเต้นนะคะมีแสงมาให้วุบวาบวุบวาบ <laughs> เป็นแสงที่เราต้องการนะคะ แพ็คนี้ค่ะ ใบนี้เลยไม่มีแสง <laughs> หลีจิ้ง โอ้เบลิก้าค่ะ ไอ้พีดำนะคะ ต่อค่ะ รอบนี้ได้มา4ใบค่ะเคลียร์การ์ดดำเหมือนเดิม ใบนี้โอ้ยไม่มีแสงยูชิน เนีย เฮฟเวนเนีย พีดำนึกว่าพี่เนีย <laughs> แหมเนียเนียอะไรหลายเนียนะเอารอบนี้ได้มา5ใบค่ะเพื่อนคะ เราต้องรีบจัดการใบนี้ เฮ้ยจูลงนะคะใบบนค่ะ อารอน ว้าย <laughs> มีแสงออร่ามาอีกแล้วค่ะจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากน้องยอนฮีเท่านั้น และ เป็น เฮ้ยมิโฮจ้าโอ้ยอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยได้มิโฮเนี่ยก็ดีใจไม่แพ้ได้ยอนฮีเลยนะคะเพราะว่าเจ้ามิโฮของขนมโกเนี่ยแค่เลเวล34เท่านั้นนะคะแล้วก็เลเวล34ที่ได้มาเนี่ยนะคะเลือกมาล้วนๆนะคะ <laughs> ไม่เคยมี moment ที่แบบว่าเปิดได้หรือผสมได้อะไรแบบนี้เลยนะอุ้ยจะบอกว่าดีใจมากนะคะได้มิโฮมาเนี่ยพอๆกับยอนฮีเลยนะเอาจริงๆโอ้ยแพ็คนี้รู้สึก ชุ่มชื่นหัวใจนะ <laughs> โอเคค่ะไปต่อค่ะโอ้ยังไม่มีแสงไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะไปกันต่อไปกันต่อแม่ คิดอยู่นะว่าเอ๊ะจะหยุดเปิดดีไหม <laughs> ไปกันต่อดีกว่า เราหยุดไม่ได้นะคะเพราะว่า 3,000 บี้ยังไงเราก็ต้อง 3,000 บี้เอ้ย โคโค่ โอ๊ย จังแจเอ้ยเดี๋ยวนี้มันแพ็คอะไรเนี่ย โอ้ซิลเวียนึกว่าจะออกมาแต่แพ็คปีศาจนะ เอาละแพ็คนี้เราได้กัดทองมา3ใบค่ะ ไม่มีแสงลีโอ ซาร่าค่ะ หลี่จิง2แพ็คสุดท้ายค่ะ ได้กล่องโคลอี้ระดับ B ด้วยแต่ว่าเอาไว้ก่อนยังไม่รับค่ะ โซอี คิตตี้ไอแคตตี้ ไปเจียวโอเคค่ะแพ็คสุดท้ายเรามาดูกันว่า เขาจะใจดีให้แสงขนมมาอีกไหมนะคะ <laughs> 4ใบนี้นะคะ จะมีแสงให้หรือไม่ เคลียร์กันดำปุ๊บใบแรกขอเป็นใบนี้ค่ะ นะชิงเต่านะคะ กูปี โอ้โหชันเซเลอร์นะคะใบสุดท้ายค่ะ เรียบร้อย <laughs> ไม่มีแสง โอเคค่ะเหลือ70รูบี้ให้ขนมโกไปทำทุนต่อนะคะ <laughs> อ่ะไปดูที่กล่องโคลอี้ระดับ S ของเราดีกว่านะคะใจจริงเนี่ยขนมโกชอบโคลอี้ระดับ A มากกว่านะคะเพื่อนๆแล้วก็เห็นหลายๆคนเนี่ยได้ยอนฮีจากกล่อง A เยอะแยะมากมายเลยนะคะแอบอิจฉาอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะเรามาลุ้นกล่อง S นะคะเป็นอะไรก็ได้นะคะที่ไม่ใช่อาวุธกษัตริย์หนมโกเอาหมดค่ะโอเคงั้นเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า1 2ไปค่ะโอ้ยสไปซ์ค่ะ <laughs> จริงๆ meta นี้เขายังไม่ใช้ใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรค่ะเราถ้าเป็นเซเว่นไนท์เนี่ยเราเอาหมดอยู่แล้วค่ะเพราะว่า มันต้อง awake อย่างแน่นอนถูกว่าได้สไปซ์มาก็ยังโอเคค่ะเมื่อคะดีกว่าได้ตัวที่แบบมันตันแล้วอะ <laughs> โอเคนะหนุ่มโกโอเคนะกับสไปซ์นะคะ <laughs> โอเคสำหรับ 3,000 B นะกล่องโคลอี้ระดับ S เนี่ยขนมโกได้มา3แสงนะเป็นแสงที่อยากได้ทั้งนั้นนะคะรวมถึงเจ้าสไปซ์ด้วยเหมือนกันเนาะ โอเคจัดว่าไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ละคลิปนี้ยังได้อยู่นะคะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูขนมโกเล่นเกมนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย